มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
สวัสดีครับ ท้าให้
รายการของเรานะคะเน้นสิ่งที่บอกว่าเราจะรู้รอบด้านถ้าเราอ่านรอบตัวนะคะ
อ่านอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่านอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อันนั้นเวียนหัวแล้วค่ะคุณพี่นะคะ
อ่านคือสิ่งต่างๆรอบตัวอ่านหมดเลย
สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นป้ายไม่ว่าจะเป็นถุงกล้วยแขกอะไรเราสามารถอ่านได้หมดนะคะทุกอย่างเป็นความรู้ที่เอามาใช้ได้ทั้งนั้นนะคะรายการของเราจะยื่นคำท้าไป
ครับ
ให้กับน้องๆนะคะชั้นประถมนะคะทั้งต้นทั้งปลายเลยดูว่าที่ไหนเนี่ยสามารถรับคำท้าแล้วก็มาพิชิตขุมทรัพย์หนังสือของเราไปได้นะคะแล้วก็ไม่ได้พิชิตไปให้โรงเรียนแต่เพียงอย่างเดียวยังมีการเล่นเพื่อให้ด้วยนะคะ
ครับสัปดาห์นี้ครับเราเล่นเพื่อให้โครงการนิทานคาราวานมูลนิธิดวงประทีปครับ
ใช่แล้วแต่ว่าใครนะคะน้องๆจากโรงเรียนไหนจะเป็นโรงเรียนใจดีที่เล่นเพื่อให้เพื่อนๆจากโครงการนี้ไปดู VTR กันค่ะ
ที่โรงเรียนสารศาสตร์สมุทรสาร เขาคนนี้กับภารกิจสำคัญ นั่นก็คือ ภารกิจมอบคำท้าของเรานั่นเอง วันนี้ท้าให้อ่านขออาสาพาน้องๆไปทัศนศึกษากันถึงกองถ่ายละครภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ผ่านหนังสือโมชิป่วนกองถ่ายทั้งรายการการ์ตูนรายการข่าวหรือละครที่น้องๆเคยดูกันนั้นมีขั้นตอนและวิธีการผลิตอย่างไรและมีใครทำหน้าที่อะไรบ้างเราไปบุกกองถ่ายเพื่อหาคำตอบพร้อมกับช่วยเชียร์น้องๆโรงเรียนสารศาสตร์สมุทรสารพร้อมกันครับ
มั่นใจแล้วค่ะ พร้อมครับ 100%ค่ะ 1000%เลยค่ะ 1,000,000% เลยครับ พวกเราสู้อยู่แล้ว
โอ้โห
มาเลย
โดดเด่นเลยครับโดดเด่นคนนี้
นี่
มายืนหน้าเลย
ข้างหน้านี่เลย วันนี้นะคะน้องๆนะคะมาจากโรงเรียนสารศาสตร์สมุทรสารนะคะจะมาอยู่กับเราตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับ
ครับนี่เราเล่นเพื่อให้โครงการนิทานคาราวานเนี่ยครับทำไมเราต้องให้โครงการนี้ครับ
เขาต้องไปทั่วประเทศไปให้หนังสือให้เขายืมอะค่ะ
เราก็เลยมอบไปเยอะๆจะได้ไปนี้ไปทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะเป็นโครงการที่เรียกว่าเอานิทานนะคะไปเล่าให้น้องๆที่อยู่ทั่วประเทศได้ฟังกันวันนี้วันแรกคิดว่าทำได้อยู่แล้วเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เตรียมตัวเลย
มาครับข้อแรก เราไปพัดกลุ่มกันเลยครับไป
ข้อมูลนะคะสำหรับคำถามแรกมาจากหนังสือโจทย์ของเรานี่เองค่ะเป็นเรื่องของสถานีโทรทัศน์นะคะสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะก็คือช่อง 4 บางขุนพรหมนั่นเองซึ่งออกอากาศเป็นครั้งแรกนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนนะคะพ.ศ. 2498 หรือเมื่อ 56 ปีมาแล้วต่อมานะคะก็ได้มีการพัฒนาจนมีสถานีออกอากาศนะคะเป็นช่องต่างๆมากมายนะคะอย่างที่เราได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้ส่วนสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกนะคะออกอากาศครั้งแรกในปีพ.ศ. 2479 หรือว่าเมื่อ 75 ปีมาแล้วถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
พี่ทอยมีข้อมูลไหมครับ
ไม่มี
อ้าว จบเลยไม่มีข้อมูลอ้าวพี่สมเมา
ผมคิดว่าพี่จะถามเกี่ยวกับโทรทัศน์เป็นช่องไหนกับช่องไหนนะครับ
ถามว่าถ้ากดรีโมทเบอร์ 1เนี่ยไปช่องอะไร ไทย PBS เนี่ยต้องกดรีโมทช่องไหนเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่ยังไงล่ะฮะเนี่ย
เขาอาจจะถามว่าสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกอยู่ที่ทวีปใด
เราแบ่งกันเป็นทวีปเลยเหรอครับทวีปอะไรจ๊ะ
ทวีปยุโรปค่ะ
เอาไม่ใช่เอเชียเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หรืออเมริกา
ไม่ใช่ค่ะ
แอฟริกา
ไม่ใช่
ยุโรปแน่นอน น้องเชียร์
เขาน่าจะถามว่าสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกคือช่องอะไรคือสถานีอะไรคือประเทศอะไรอะค่ะ
โอ้โหละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับเอาละครับแหมมาทางสถานีโทรทัศน์แน่นอนเลยครับคำถามเป็นอะไรนะครับฟังจากพี่ทรายจ้า
ประเดิมวันแรกนะคะก็เป็นคำถามคิดว่าน้องๆน่าจะตอบกันได้นะคะคำถามแรกมีอยู่ว่าสถานีโทรทัศน์ที่ใดนะคะเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกระหว่างข้อกอไก่นะคะ BBC ของประเทศอังกฤษหรือว่าข้อขอไข่ CNN ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ทั้ง BBC และ CNN คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วครับแต่สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกคือข้อไหนกันแน่
ถ้าพร้อมแล้วถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
โอ้โห น้องๆเขามั่นใจครับ เลือกตอบกอไก่หมดเลยครับ
ข้อแรกวันแรกคำถามแรกประเดิมเลยนะคะเทมาหมดเลย30คนใครจะให้เหตุผลพี่ได้บ้างว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้
เอาใครมั่นใจเนาะน้องแบมน้องแบม
อ่านเจอในหนังสือค่ะ
หนังสืออะไรคะ
รู้จัก หนังสืออะไรจ๊ะ
หนังสือโมชิตะลุยกองถ่ายค่ะ เป็นสถานีแห่งแรกของโลก
เขาฉายอะไรให้เราดูลูก
หนังแอนิเมชันค่ะ
หนัง
แอนิเมชัน
แอนิเมชันแล้วเหรอ
ค่ะ
ปัจจุบันหรือว่าครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกก็มีแอนิเมชันเลยอะ Toy Story
ค่ะ
เหรอ พี่ทิว BBC เนี่ยออกอากาศครั้งแรกฉายอะไรครับ
ฉายการ์ตูน
การ์ตูนเรื่องอะไรครับ
โดเรมอน
โดเรมอน
เอาละ BBC อยู่อังกฤษฉายโดเรมอนจากญี่ปุ่นเป็นการรวมกำลังกัน
ออก มาอังครั้งแรกที่อังกฤษ
อังอยู่อังกฤษเลย เอาล่ะน้องๆเลือกตอบมาแล้วนะคะ30คนเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ
น้องๆเขาตอบ BBC ครับ คุณผู้ชมคิดเหมือนน้องๆเขาหรือเปล่าครับ
สถานี BBC ในอังกฤษค่ะถูกต้อง
สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกคือ BBC ในประเทศอังกฤษ เป็นสถานีโทรทัศน์ที่นำเสนอเนื้อหาสาระบันเทิงที่หลากหลาย ออกอากาศครั้งแรกในปีพ.ศ. 2479 หรือเมื่อ 75 ปีมาแล้ว ส่วน CNN ในประเทศอเมริกา เป็นสถานีโทรทัศน์เคเบิลครับ ที่นำเสนอข่าวตลอด 24 ชั่วโมง ออกอากาศครั้งแรกในปีพ.ศ. 2482 หรือเมื่อ 72 ปีมาแล้วครับ
ข้อต่อไปเนี่ยต้องตั้งใจให้ดีเลยนะเพราะว่าจะเป็นคำถามที่ไม่ได้มีอยู่ในหนังสือนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลย
มาพวกเราครับ
เราไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันเลยครับ
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณ นั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาท แต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
คำถามข้อที่2นะคะเป็นคำถามอ่านสดค่ะมีข้อความนะคะมาให้น้องๆได้อ่านกันเรื่องราวจะเป็นยังไงไปอ่านค่ะ
ฉันเดินไปตลาด
ไปตลาดผ่านแผงขายปลาของป้าทอเห็นปลาสดๆแล้วน้ำลายไหล
ผ่านแผง เห็นปลาสดๆแล้วน้ำลายไหล อยากได้อะไร
ให้ปลาทูสักตัวไปกินที่บ้านแต่ฉันไม่มีเงินกับเขางอก
แต่ฉันไม่ แค่เดินผ่านเขาก็ไล่ฉันแล้ว คงต้องรอคืนนี้แต่ค่อยๆย่องอย่างเงียบๆมาขโมยปลา เพราะฉันเดินย่องเท้าได้เบามากถ้าป้าทองจับได้ว่าฉันขโมยปลาฉันก็คงจะถูกจับเข้ากรงแน่ๆเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่านกันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
หนูรู้แล้วครับเขาถามเกี่ยวกับอะไร
อุ้ยพี่ออมสินรู้แล้วนะครับว่าคำถามคืออะไรเหรอครับ
เกี่ยวกับสัตว์ครับ ว่าสัตว์ตัวไหนมันขโมยไปครับ
รู้เลย
เขาอาจจะถามว่าทำยังไงฉันจะได้ถึงกินปลาพวกนี้ค่ะ
ก็ไปซื้อสิ
เขาน่าจะถามว่าปลา ราคาเท่าไหร่
กี่บาทจ๊ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้อันนี้คือเราต้องสืบในราคาปัจจุบันนะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์ต้องควบคุมราคาปลาใช่ไหมครับไม่งั้นจะมีการขโมยปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่หมดเลย
เขาจะถามว่า ใคร
เสียงดังฟังชัดอีกนะชอบ
สัตว์ตัวไหนขโมยไป
เหรอ สิงโต ช้าง กระต่าย
แมว
ฮะ
แมว
แน่ใจโมหรือเปล่า
ไม่ได้โม
ไม่ได้โมด้วย
ปลามันจะเหลือกี่ตัวคะ
ตอนแรกมีกี่ตัวจ๊ะ
ขโมยไปกี่ตัวล่ะ
อ๋อขโมยไปกี่ตัว แล้วขโมยไปกี่ตัวจ๊ะ
แล้วจะมีบอกไหมล่ะ
ทิ้งให้เราเกอเลยเอาละครับเรื่องราวคำถามจะเป็นอย่างไรนั้นครับฟังจากพี่ทรายเลยจ้า
มาฟังคำถามกันนะคะคำถามมีอยู่ว่าจากข้อความที่น้องๆได้อ่านไปนะคะ ฉัน ในข้อความนั้นเนี่ยหมายถึงใครระหว่างกอไก่หมาหรือว่าขอไข่แมวค่ะ
ฟังคำถามแล้วครับน้องๆเหมือนจับประเด็นกันอยู่มีข้อความที่บ่งบอกคำตอบครับแต่คืออะไรครับแมวหรือหมา
และตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
โอ้ ฮ่า
แหมข้อนี้น้องๆเขาพร้อมใจกันครับตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณ
เลย
เลือกแล้วเรียบร้อยอ้าว บอกหน่อยทำไมถึงคิดว่าเป็นขอไข่เป็นแมว
หนูว่ามันไปขโมยปลาค่ะ
แล้วหมาขโมยปลาไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะหมาไม่ชอบกินปลา
อันนี้ก็คิดแบบเหมารวมว่าแมวกินปลาอย่างเดียว
แล้วถ้าเป็นหมาหมาจะกินอะไร
หมากินอะไรครับ
หมากินอาหารหมาค่ะ
คนเมือง
หมากินอาหารเม็ด อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีคำว่าย่องเบาอะค่ะ
ย่องเบาทำไมเหรอครับ
แมวเขาย่องเบาๆค่ะแต่หมาเขาเดินแบบแรงๆนะคะ
หมาเดินแรง
บ้านหนูเลี้ยงป่ะลูกบ้านหนูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวป่ะ
เลี้ยงหมา
อ๋อเลี้ยงหมาหมามันเดินเงี้ยเหรอ
โอ้โหหมาโมโหเหรอพี่ เดินเลย
โอ้ไม่แรงขนาดนั้นแต่แรงกว่าแมว
ค่ะ
แมวนี่คือแบบ
เบามากเลยอ่ะ
เบามากเลยโอ้ ย่องเบา
น่าตื่นเต้นมากเอาล่ะน้องๆนะคะเลือกต่อมาแล้วเลือกข้อขอไข่เป็นเอกฉันท์นะคะ30 คนนะครับลุ้นกันนะคะน้องๆนะคะจะสามารถสะสมคุณหนังสือในวันแรกได้ 10,000 บวกกับหนังสืออีก30 เล่มให้กับทั้งโรงเรียนของตัวเองนะคะแล้วจะสามารถเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อนๆนะคะที่รออยู่ที่โครงการนิทานคาราวานได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับคำตอบของข้อนี้ค่ะ
ต้องลุ้นขอไข่ครับถ้าถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือ 10,000 บาทครับ
ข้อขอไข่แมวนั่นเองค่ะ ประเดิมวันแรกนะคะน้องๆสะสมขุมทรัพย์หนังสือได้ 10,000 กับหนังสืออีก30 เล่ม
เราจะสังเกตได้จากข้อความที่บอกว่าฉันเดินย่องเท้าได้เบามากนะครับ ตรงนี้นะครับย่องเท้าได้เบามากเนี่ยคงจะหมายถึงสุนัขเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะต้องหมายถึงแมว ซึ่งเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่เป็นสัตว์ที่เดิน โดยใช้ฝีเท้าที่เบามากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ที่ถามว่าฉันนั้นหมายถึงสัตว์ชนิดใดนะครับคำตอบก็ขอไข่แมวครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโมชิป่วนกองถ่ายมอบให้ 10 รางวัลครับ
ตอนนี้เรามีข่าวมาบอกเรามี Facebook Fanpage เป็นของตัวเองแล้วดังนั้นนะคะใครนะคะที่มี Facebook สนใจอยากจะบอกว่าชอบเล่มโปรดเล่มไหนนะคะอยากจะสมัครอยากจะร่วมกิจกรรมอยากจะดูรายการย้อนหลังอยากจะเห็นหน้าตัวเองชัดๆเข้าไปเลยนะคะ
อยากสมัคร ครับ
Facebook แล้วก็ search หาคำว่าท้าให้อ่านเข้าไปกดถูกใจหรือกดไลค์ได้เลยทั้งคู่ไลค์เหมือนกันหมดเลยสามารถติดตามกิจกรรมของรายการได้นะคะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเป็นแฟนเพจกันเยอะๆด้วยละกันนะคะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับเอาไลค์ โอ้ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ทุกคนลองมาอ่านดูคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน